เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์นะครับ วันนี้เราอยู่กับหูฟังตัวใหม่ของแบรนด์ SIGNO eSport นะครับ หูฟังตัวนี้นะครับก็มีไฟ RGB ด้วยนะครับ รับประกัน สอง ปีนะครับ หูฟังตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า HP แปดสามห้า นะครับ ใช้ได้ทั้ง PC Mac Mobile Xbox PlayStation โฟร์ ก็ Switch ตัวนี้นะครับเชื่อมต่อแบบ JACK สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีรีโมทคอนโทรลในส่วนด้านหลังกล่องก็มีสเปคโดยละเอียดบอกเลยนะครับ ใครอยากดูแบบละเอียดก็ stop ดูเอานะครับ ตอนนี้ก็เป็นพอเชื่อมต่อว่าสามารถเชื่อมต่อกับอะไรได้บ้าง มาท่านผู้ชมเรามาแกะดูด้านในกันดีกว่านะครับว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับที่ดึงออกมานั่นคือหูฟังนะครับที่ถูกใส่มาในถุงโฟมนะครับ แกะออกมาเนี่ยก็เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ เท่าที่จับดูนี่ก็เป็นพลาสติกเนื้อดีนะ สามารถรูดข้างๆได้นะครับ เท่าที่ลองเคาะๆดูเนี่ยนะครับพลาสติกนะ เนื้อลื่นๆผิวสัมผัสดีเลยนะครับ ด้านข้างเนี่ยนะครับก็แบบเป็นที่ที่ปรับระดับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสามารถปรับได้สี่ระดับนั่นเองนะครับ ซ้ายขวาก็มี แอล อาร์ บอกนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้หลงทิศในการใส่ด้านบนนะครับก็บุฟองน้ำมาหนาๆแน่นๆเลยนะครับ ด้านข้างก็เป็นฟองน้ำเด้งๆนิ่มๆเลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับก็จะมีไฟวนรอบตรงนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ SIGNO eSport เหมือนกันทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ ในส่วนของไมโครโฟนให้มายาวประมาณนี้ จะเป็นไมโครโฟนแบบ fix นะครับ โดยที่ไม่สามารถเก็บได้นะ แต่มันสามารถงอซ้ายขวาได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันจะบิดขึ้นลงไม่ได้สักเท่าไหร่นะในส่วนของสายนะครับให้มาเป็นสายถักยาวมากๆนะครับเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อจะให้มาแบบนี้นะครับ ถ้าเราดึงออกมาเนี่ยจะเป็นพอร์ต สามจุดห้า แบบหัวเดียว คือมันจะได้ทั้งไมค์แล้วก็ลำโพงในอันเดียวนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี นะครับเพื่อจ่ายไฟเลี้ยงให้ไฟของหูฟังนะครับเพื่อเราจะเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เราต้องเสียบผ่านอะแดปเตอร์ตัวนี้เพื่อจะแยก ลำโพงกับไมค์ออกมา เพื่อที่จะไปเสียบกับหลังคอมมันก็จะใช้งานกับคอมพิวเตอร์ได้เนาะ ในส่วนของมือถือนะครับ เราก็จะสามารถเสียบได้แบบนี้เอา สามจุดห้า เสียบไปปั๊บก็จะสามารถพูดคุยผ่านมือถือ แล้วก็ฟังเพลงได้เลยนะครับ แต่ข้อเสียคือไฟมันจะไม่ติดนะครับ เพราะว่าไฟเนี่ยมันจำเป็นต้องต่อไฟเลี้ยงกับคอมพิวเตอร์ครับถ้าเกิดเราเสียบแบบนี้ปั๊บเราก็ต้องเอา อ่า ยู เอส บี ตัวนี้นะครับไปเสียบกับคอมด้วยเพื่อที่จะจ่ายไฟเลี้ยง RGB นั่นเองนะครับเอาไปเสียบกันนะครับ เมื่อเสียบปั๊บก็จะมีไฟติดนะครับ นี่คือการเสียบไฟ ยู เอส บี นะ ถ้าเกิดเราถอด ยู เอส บี ออกเนี่ยลำโพงก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นการจ่ายไฟเลี้ยงเพื่อจะให้มันไฟติดนั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะลำบากในการปิดเปิดเพราะว่าตัว controller ให้ตัวปิดเปิดมันด้วยนะครับ เราเสียบ ยู เอส บี ค้างไว้ได้เลย เราจะปิดเปิดจะแค่ปิดสวิตช์นะครับ ปิด off on หูฟังก็จะสามารถปิดเปิดไฟได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ในตัวด้านข้างเนี่ยจะมีเพิ่มลดเสียง manual มาให้ด้วยนะครับ คือมันจะไม่เกี่ยวกับ driver ของคอมนะ เป็นตัวลดเสียงปกติของหูฟังแยกออกมาเลยนะครับ ถ้าเกิดหูฟังไม่ดังเนี่ยก็ลองมาหมุนๆตัวนี้ดูนะครับ อาจจะได้เสียงที่ดังขึ้นเนาะ เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้เอาหูฟังตัวนี้ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับมาจากไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้เลยนะครับส่วนของเสียงเป็นยังไงเนี่ยไปตัดสินเอาเองนะครับเพราะว่าผมจะใช้ไมค์ตรงนี้พูดไปจนจบคลิปเลยนะครับดูที่การใส่ก่อนนะครับหูฟังตัวนี้กระชับดีมากนะครับผมเอานิ้วจิ้มเนี่ยรอบข้างเนี่ยเพราะว่ามันไม่สามารถเอานิ้วสอดเข้าไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีช่องเลยนะครับดังนั้นมันจะเก็บเสียงได้ดีมากๆนะครับในส่วนของไฟ อาร์ จี บี นะครับก็แบบนี้เลยนะครับในส่วนของการปรับระดับเนี่ยผมเป็นคนหัวใหญ่ก็ยังใส่ได้สบายเลยนะครับส่วนของ controller นะครับอ่าแบบนี้นะครับก็มันมีแบบ เพิ่มลดเสียงตรงนี้นะครับสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เนาะในส่วนของปุ่มปิดเปิดไฟก็สามารถปิดเปิดได้แบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับก็ต้องไปถอดสาย ยู เอส บี นะครับสามารถปิดเปิดได้จากตรงนี้เลยไฟก็จะปิดเปิดตรงนี้ได้ถ้าเกิดเราถอดสาย ยู เอส บี ออกเนี่ยมันก็ยังสามารถใช้งานได้เพราะว่าหูฟังตัวนี้นะครับใช้แบบ สามจุดห้า นั่นเองเป็น สามจุดห้า แบบนี้เลยนะครับนี่เราก็สามารถเสียบได้ทั้งมือถือแล้วก็คอมนะครับไม่ต้องผ่าน ยู เอส บี แต่อย่างใดเนาะดังนั้นอุปกรณ์ตัวไหนที่เป็นแบบเสียบแบบ สามจุดห้า เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับส่วนของไฟที่อยู่ตรงไมโครโฟนเนี่ยมันสามารถปิดเปิดได้ผ่านตัว controller ตัวนี้เลยนะครับถ้าเกิดกดปิดกดเปิดเนี่ยนะครับมันก็สามารถป้องกันการแยงตาได้จากตรงนี้เลยนะครับในส่วนของการทดสอบเสียงนะครับเราก็จะมาใช้เพลงนี้ในการทดสอบนะครับก็เป็นเพลงเพลงเดิมที่ใช้ทดสอบของหูฟังทุกตัวดังนั้นมันจะเป็นมาตรฐานของผมนะครับที่จะสามารถบอกได้ว่าหูฟังตัวนี้นะครับมันเป็นเสียงยังไงเมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย เอาละครับหลังจากฟังเพลงมานะครับหูฟังตรงนี้นะครับให้โทนเสียงไปทางทุ้มทุ้มแล้วก็มีเสียงแบบ แบบนี้ที่ดูละมุนแล้วก็ดูแน่นนะครับแต่ว่าเบสเนี่ยอาจจะไม่ถึงแบบ แบบอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็อยู่ในระดับที่เบสแน่นใช้ได้เลยนะครับส่วนเสียงด้านแหลมเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้แหลมเฟี้ยวอ่ะมันแบบว่าอ่าสมมติว่านี่คือพีระมิดแหลมใช่ไหมมันจะนิดนึงนี่ประมาณนี้นิดนึงนะครับนี่คือแหลมสุดนะแหลมที่แบบแหลมแหลมนะครับมันจะแบบทู่ๆนิดนึงนะครับเนื่องด้วยเบสที่หนักเนี่ยมันจะไปกบด้านแหลมสักนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเท่าที่ฟังดูก็สามารถใช้งานได้ฟังเพลง อี ดี เอ็ม อะไรแบบนี้น่าจะสนุกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเน้นเล่นเกมเนี่ยเสียงระเบิดตูมตามในสงครามน่าจะทำได้ดีนะครับเมื่อพูดถึงเล่นเกมแล้วเราไปลองเล่นเกมกันดีกว่านะครับมาดูกันว่าเสียงระเบิดเสียงแยกเท้าซ้ายขวาเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเล่นเสร็จเดี๋ยวจะเอามาอธิบายให้ฟังทีหนึ่งนะครับ มาท่านผู้ชม Battlefield สองพันสี่สิบสอง มาทดสอบหูฟังกัน ขอทดสอบระเบิดก่อนเลยแล้วกัน
Committing resources fast. The strength is down by a quarter.
อืมหนักแน่นอยู่เอาเรื่อง
Staging attack on Bravo one.
The enemy is moving on Bravo one.
Enemy down! Explosive set! Free grenade! Tango, I'm close by. Taking on sight! Contact!
เอาละครับ เท่าที่ลองเล่นดูนะครับ เสียงระเบิดตุมตามก็ดังใช้ได้เลยนะครับ แยกซ้ายขวาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าหูฟังตัวนี้มันไม่ใช่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะ มันเป็น สองจุดหนึ่ง ก็คือแยกซ้ายซ้ายและขวานะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ สามจุดห้า ใช่ไหมดังนั้นการใช้งานเนี่ยใช้งานได้เล่นเกมดีปกติเลยนะครับ ใครที่สนใจมาดูรีวิวเพื่อเป็นการตัดสินใจในการซื้อนะครับ หวังว่าจะตัดสินใจกันได้สำหรับ เอช พี แปดสามห้า นะครับ สนใจก็สามารถ search ใน Lazada Shopee หรือตามร้านอุปกรณ์เกมมิ่งทั่วไปนะครับ หรือว่าจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ หรือจะไปสอบถามที่แฟนเพจของ SIGNO eSport ก็ได้นะวันนี้การรีวิวอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์มีประมาณนี้ ใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันได้นะครับ ผมจะหาอุปกรณ์แบบนี้มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปรีวิวหน้ากับสวัสดีครับ บ๊ายบาย